โร้ช น้ำหนักนำครูซก่อนดวลแย่งเข็มขัดเฉพาะกาล WBC ในรุ่น 140 ปอนด์วันที่ 6 ธันวาคมนี้ โดยล่าสุดนั้น Lamont Roach จูเนียร์อดีตแชมป์โลก WBA ในรุ่น 130 ปอนด์โชว์ความใหญ่กว่าอย่างต่อเนื่อง หลังชั่งน้ำหนักรอบ 14 วันได้ 148.2 ปอนด์หนักกว่าไอแซค พิทบูครูซที่ชั่งได้ 145 ปอนด์ก่อนไฟต์ชิงแชมป์เฉพาะกาล WBC ในรุ่นจูเนียร์เวลเทอร์เวทในวันที่ 6 ธันวาคมนี้ ตามกฎ WBC นักชกต้องชั่งล่วงหน้า 30 วัน 14 วัน และ 7 วัน โดยน้ำหนักช่วง 14 วันก่อนชกต้องไม่เกินพิกัดจริง 5% หรือไม่เกิน 147 ปอนด์ ซึ่งโร้ชเกินมา 1.2 ปอนด์ แม้ไม่ถึงขั้นมีบทลงโทษ แต่ก็สะท้อนว่าการควบคุมน้ำหนักของเขาอาจหนักหน่อยในช่วงโค้งสุดท้าย ต่างจากพิทบูครูซที่ตัวเลขยังนิ่งและอยู่ในกรอบ สัปดาห์นี้จะมีการเช็คน้ำหนักอีกครั้ง โดยทั้งคู่ต้องไม่เกิน 145 ปอนด์ ก่อนจะชั่งจริงที่พิกัด 140 ปอนด์ในวันศุกร์หน้า ซึ่งเป็นไฟต์คู่เอกของ PBC บน Prime Video การชกจะเกิดขึ้นที่ Frost Bank Center ในเมืองซานอันโตนิโอ ไฟต์นี้เป็นการขึ้นชกในรุ่น 140 ปอนด์ครั้งแรกของโร้ช หลังจากเมื่อต้นปีเพิ่งขยับจากรุ่น 130 ปอนด์มาท้าชิงแชมป์โลกในรุ่นไลท์เวทกับทางเจวันต้าแทงเดวิดและเสมอแบบเสียงข้างมาก ชนิดลุ้นถึงยกสุดท้าย แม้ทางเดวิดจะขึ้นชื่อมีหมัดที่หนักกว่าก็ตาม โร้ชนักชกในวัย 30 ปีมีส่วนสูงเหนือกว่าทางเดวิด 1.5 นิ้ว ซึ่งได้เปรียบมากขึ้น และเมื่อเจอกับทางพิทบูคูดที่สูงเพียง 5 ฟุต 4 นิ้ว และเขาก็เป็นนักชกที่ขยับน้ำหนักมาชก 140 ปอนด์เป็นไฟต์ที่ 5 ติดต่อกันเท่านั้น คูดเปิดตัวในรุ่นนี้อย่างสวยงาม หลังน็อกโรนัลโดโรลี่โรเมโรคว้าแชมป์ WBA เมื่อเดือนมีนาคม ก่อนเสียตำแหน่งให้กับทางโฮเซ่ ลาโย วาเลนซุเอลา และหลังจากนั้นก็คัมแบ็กมาชนะ 2 ไฟต์รวด ทั้งการใส่หมัดไม่ยั้งก่อนชนะคะแนนอันเคลเฟโร และล่าสุดเขาคว้าแชมป์เฉพาะกาล WBC ด้วยชัยชนะเหนือทางโอมาซันซิโด เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ด้าน Lamont Roach ยังไม่ได้ขึ้นชกนับตั้งแต่ไฟต์เดือดกับทางแทงเดวิด เดิมทีมีคิวรีแมตช์กันเมื่อเดือนสิงหาคม แต่แทงเดวิดตัดสินใจถอนตัวทำให้ไฟต์ถูกพับเก็บไปสำหรับศึกนี้จึงเป็นทั้งการเปิดตัวใหม่ของโร้ชและบทพิสูจน์ว่าเขาตัวใหญ่กว่าจะช่วยเขารับมือพลังหมัดแบบเครื่องจักรสังหารของทางพิทบูคูดได้มากแค่ไหนนั่นเอง เอาละครับช่วงท้ายถ้าใครที่กำลังมองหากางเกงมวยเอาไว้ใส่และเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ